ญาณที่สิบแปด ในญาณเจ็ดสิบสาม ในภูมินานัตยานุเทศคือภูมินานัตยาน ได้แก่ปัญญากำหนดรู้ภูมิสี่ หรือชั้นหรือระดับของจิตสี่ หรือสถานที่เป็นที่เกิด หรือหมวดแห่งธรรมหมวดละสี่ สำหรับปัญญาในการกำหนดรู้ระดับของจิต หรือกำหนดรู้ชั้นหรือภูมิของจิตในสี่ระดับด้วยกัน ได้แก่กามาวจรภูมิ รูปาวจรภูมิ อรูปาวจรภูมิ และโลกุตตรภูมิ สำหรับกามาวจรภูมินั้น ได้แก่จิตอันนับเนื่องในกามาวจรธรรมทั้งหลาย ซึ่งเป็นไปอยู่ในชีวิตประจำวัน คือท่องเที่ยวอยู่ในกามอารมณ์ ได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ อันเป็นจิตในขั้นของกามาวจรจิต ซึ่งเป็นไปในชีวิตประจำวันในแต่ละขณะ อันประกอบไปด้วยจิต ห้าสิบสี่ ประเภท หรือ ห้าสิบสี่ ดวง คืออกุศลจิต สิบสอง ประเภท อเหตุกจิต สิบแปด กามาวจรโสภณจิต ยี่สิบสี่ กามาวจรจิตคือจิตที่ท่องเที่ยวไปในกาม คำว่ากามก็คือความรักใคร่ความพอใจ ความยินดี ความติดข้อง ซึ่งแบ่งออกเป็นสองอย่างคือกิเลสกามและวัตถุกาม กิเลสกามคือฉันทราคะ ได้แก่โลภะเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิต เป็นสภาพที่ติดข้องยินดีพอใจต้องการในสิ่งที่น่าใคร่น่าพอใจ ซึ่งก็เป็นไปในชีวิตประจำวัน ซึ่งเกิดขึ้นและเป็นไปอยู่ตลอดเวลา อีกอย่างหนึ่งคือวัตถุกาม คือวัตถุที่เป็นที่ตั้งแห่งความยินดี วัตถุที่เป็นที่ตั้งแห่งความพอใจ ทางรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ แม้ภพภูมิต่างๆ ซึ่งเป็นที่เกิด ได้แก่กามภูมิ รูปภูมิและอรูปภูมิ ก็ไม่พ้นไปจากวัตถุกาม คือเป็นที่ตั้งแห่งความติดข้อง เป็นที่ตั้งแห่งความยินดีและพอใจทั้งสิ้น คือเป็นที่ตั้งแห่งความยินดีพอใจของโลภะ คือไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรในภพไหนก็ตาม เมื่อปฏิสนธิในภพภูมินั้นๆแล้ว ก็ติดข้องยินดีพอใจในความมีความเป็นที่ตนได้อัตภาพนั้นๆอยู่ในภพภูมินั้นๆ นอกจากโลกุตตรธรรมแล้ว ธรรมะอื่นๆ ล้วนแต่เป็นวัตถุกามทั้งสิ้น คือเป็นที่ยินดีเป็นที่พอใจของโลภะทั้งสิ้น อีกอย่างหนึ่งกามาวจรจิตนี้หมายถึงจิตที่ท่องเที่ยวอยู่ในกามภูมิ สิบเอ็ด ภูมิ ได้แก่อบายภูมิ สี่ มนุษยภูมิ หนึ่ง และสวรรค์ หก ชั้น อบายภูมิได้แก่การเกิดเป็นสัตว์นรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นเปรต เกิดเป็นอสุรกาย มนุษยภูมิก็คือการเกิดเป็นมนุษย์ ส่วนสวรรค์หกชั้นก็คือการเกิดเป็นเทวดา ในชั้นจาตุม ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรดี ชั้นปรนิมิตวสวัตตี คือเป็นจิตที่ปฏิสนธิ หรือท่องเที่ยวไปเกิดในกามภพ จึงเรียกว่ากามาวจรจร สำหรับระดับของจิตในขั้นของรูปาวจรภูมินั้น ประกอบไปด้วยจิต สิบห้า ประเภทด้วยกัน หรือประกอบไปด้วยจิต สิบห้า ดวงด้วยกัน ได้แก่รูปาวจรกุศลห้า รูปาวจรวิบากห้า และรูปาวจรกิริยาจิตห้า คือระดับของจิตในการบำเพ็ญความสงบแห่งจิตในระดับของรูปฌานห้า ถ้าหากฌานจิตนั้นๆไม่เสื่อม เมื่อจุติจากโลกนี้ก็ไปเกิดเป็นพรหมบุคคลในพรหมโลก สิบหก ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง สำหรับผู้ที่มีระดับจิตในขั้นปฐมฌาน ด้วยวิบากของปฐมฌานกุศลนั้น ก็ทำให้เกิดเป็นพรหมบุคคลในสามภูมิด้วยกัน คือปริสัชชาภูมิ ปโรหิตาภูมิ มหาพรหมภูมิ ตามกำลังปฐมฌานกุศลจิตที่มีกำลังอ่อน กำลังปานกลาง หรือกำลังประณีต สำหรับผู้บรรลุทุติยฌานกุศล โดยวิบากของฌานนั้นก็ทำให้เกิดในสามภูมิ คือ ปริตตาภูมิ อัปมาณาภูมิ และอภัสราภูมิ ผู้ที่บรรลุตติยฌานกุศล ด้วยตติยฌานวิบาก ก็ทำให้เกิดในสามภูมิด้วยกันคือ ปริตตสุภาภูมิ อัปมาณสุภาภูมิ สุภกิณหาภูมิ สำหรับผู้บรรลุจตุตฌานกุศล ด้วยจตุตฌานวิบากก็ทำให้เกิดในเจ็ดภูมิด้วยกัน ได้แก่เวหัพพลาภูมิ อสัญญสัตตาภูมิ อวิหาภูมิ อัตตปาภูมิ สุทัสสาภูมิ สุทัสสีภูมิ และอกนิฏฐภูมิ ส่วนภูมิหรือขั้นของจิต อรูปาวจรภูมิ ประกอบไปด้วยจิต สิบสอง ดวง หรือ สิบสอง ประเภทด้วยกัน ได้แก่อรูปาวจรกุศลสี่ อรูปาวจรวิบากสี่ และอรูปาวจรกริยาสี่ เมื่ออรูปฌานยังไม่เสื่อม จุติจากโลกนี้แล้ว ด้วยอรูปาวจรวิบากจิตก็ทำให้เกิดในอรูปภพสี่ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง ได้แก่อากาสานัญจายตนะภูมิ วิญญาณัญจายตนะภูมิ อาจินจัญญายตนะภูมิ เนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิ ส่วนขั้นหรือระดับของจิตที่เป็นโลกุตตรภูมิ ได้แก่โลกุตตรกุศลสี่และโลกุตตรวิบากสี่ โลกุตตรกุศลประกอบไปด้วย โสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และอรหัตตมรรค โลกุตตรวิบากสี่ ประกอบไปด้วย โสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล และอรหัตตผล จิตที่เป็นกามาวจรภูมิก็ดี รูปาวจรภูมิก็ดี อรูปาวจรภูมิก็ดี จัดเป็นภูมิของโลกียจิต ทั้งที่เป็นไปในส่วนของกามาวจรภูมิ รูปาวจรภูมิ และอรูปาวจรภูมิ การเกิดในภูมิต่างๆ ล้วนแต่เป็นวิบากคือผลของกุศลกรรมและอกุศลกรรมที่ตนได้กระทำไว้ เมื่อกระทำอกุศลกรรม ก็ทำให้ไปเกิดในกามาวจรภูมิซึ่งเป็นอบายภูมิ ได้แก่เกิดเป็นสัตว์นรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นเปรต เกิดเป็นอสุรกาย อย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อบำเพ็ญกุศลมีประการต่างๆ ด้วยความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรา เป็นของของเรา เป็นตัวตนของเรา ที่ได้กระทำกุศลเหล่านั้น ด้วยกุศลวิบากก็ทำให้ไปเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นเทวดาในหกชั้น ชั้นใดชั้นหนึ่ง เมื่อเกิดในภพภูมิใด ก็ตายในภพภูมินั้น คือจุติจากภพภูมินั้น จุติจากบุคคลนั้น เมื่อจุติจากความเป็นบุคคลนั้นในภพภูมินั้นแล้ว ก็ทำให้เกิดในกามาวจรภูมิอีกต่อไป คือต้องเกิดและต้องตายไม่มีที่สิ้นสุด ไม่สามารถออกจากกามาวจรภูมินั้นได้เลย นั่นเป็นกุศลวิบากที่เรียกว่ากุศลที่ไม่ประกอบไปด้วยปัญญา เป็นการสั่งสมสืบต่อการเกิดและการตายอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ท่านเปรียบเสมือนช่างอิฐที่ก่อกำแพงทีละก้อนทีละก้อน กำแพงยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นตามลำดับ หรือยาวไปตามลำดับไม่มีที่สิ้นสุด สำหรับผู้ที่บำเพ็ญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา คือประกอบไปด้วยความเข้าใจถูกความเห็นถูก ด้วยความละคลายความติดข้อง ละคลายโลภะ ละคลายการยึดมั่นถือมั่นในความเป็นของของเราในความเป็นเราในความเป็นตัวตนของเรา แม้ด้วยกุศลวิบากนั้นจะทำให้เกิดเป็นมนุษย์ หรือเป็นเทวดาในหกชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งก็ตาม ก็มีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากการเกิดและการตายได้ตามลำดับของกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาที่ได้สะสมแล้วนั้น เปรียบเสมือนบุคคลผู้รื้ออิฐออกจากกำแพงทีละก้อนทีละก้อน กำแพงนั้นก็หมดไปทีละก้อนทีละก้อน และรื้อออกได้ในที่สุด ส่วนผู้ที่บำเพ็ญกุศล ที่เป็นฌานจิตไม่ว่าจะเป็นรูปฌานหรืออรูปฌานก็ตาม ด้วยรูปาวจรวิบาก และอรูปาวจรวิบากก็ทำให้เกิดเป็นพรหมบุคคล ในรูปภพสิบหกชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง หรือเกิดเป็นอรูปภพบุคคลในสี่ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง เมื่อจุติจากพรหมโลกแล้วก็ปฏิสนธิ คือต้องเกิดอีกในกามภูมิหรือในรูปภูมิหรือในอรูปภูมิ เป็นการเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่สามารถออกจากวัฏฏะไปได้ ต้องเวียนเกิดและเวียนตายอยู่อย่างนี้ตลอดไป ต้องลุยเพลิงแห่งการเกิดและการตายคือลุยเพลิงแห่งทุกข์ในวัฏฏะอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุดไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดในภพภูมิใดก็ตาม ย่อมเป็นเช่นนี้ คือมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาก็มีความตายหรือมีความดับเป็นธรรมดา เมื่อเกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วก็แปรเปลี่ยนไปจากเดิม เมื่อเกิดแล้วดับแล้วแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วย่อมว่างเปล่าคือเป็นอนัตตา การเกิดในภพใดภูมิใดก็ตามย่อมถูกบีบคั้นเบียดเบียนด้วยการดับ เมื่อดับแล้ว เมื่อยังมีเหตุปัจจัยอยู่ก็ต้องเกิดอีก เมื่อเกิดอีกก็ต้องดับอีกคือตายอีกเป็นเช่นนี้อยู่ตลอดเวลาและตลอดไป ซึ่งก็เปรียบเสมือนช่างอิฐก่อกำแพงให้สูงขึ้น และก่อกำแพงให้ยาวขึ้นไม่มีที่สิ้นสุดไปได้ เพราะการบำเพ็ญฌานนั้นไม่ว่าจะบรรลุรูปฌานหรืออรูปฌานก็ตาม โดยอานิสงส์ของรูปฌานและอรูปฌานนั้นก็สามารถระงับนิวรณ์หรือสามารถข่มนิวรณ์ห้าได้เท่านั้น นิวรณ์คือกิเลสที่กางกั้นจิตไม่ให้เข้าถึงกุศลธรรมไม่ให้เข้าถึงความดี อันประกอบไปด้วยกามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจกุกุจจะ และวิจิกิจฉาสงบระงับได้ชั่วคราวเท่านั้น ไม่สามารถดับกิเลสที่กุ้มรุมจิตนี้ให้หมดสิ้นไปได้ หรือไม่สามารถที่จะละได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เมื่อฌานเสื่อมกิเลสเหล่านั้นก็เกิดขึ้นเหมือนเดิม ท่านเปรียบไว้เหมือนก้อนหินที่หนักทับบนหญ้า หญ้าไม่สามารถงอกงามได้แต่หญ้านั้นก็ไม่ตาย เมื่อยกก้อนหินนั้นออกหญ้าก็งอกงามเช่นเดิม ความสงบแห่งจิตที่เป็นรูปฌานและอรูปฌานก็เช่นเดียวกัน เป็นเพียงสุขวิหารธรรม คือเป็นธรรมเป็นเครื่องอยู่ให้เป็นสุขในปัจจุบัน โดยสงบจากกิเลสที่กุ้มรุมจิต เป็นวิคัมพนปหานะคือละได้ หรือสงบได้ชั่วคราว คือสะกดหรือทับไว้ด้วยอำนาจของสมาธิ หรือความสงบแห่งจิตเท่านั้น แต่การอบรมกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาให้เกิดความเข้าใจถูกความเห็นถูกในสภาพธรรมตามความเป็นจริง ซึ่งกำลังเป็นไปในแต่ละขณะในแต่ละทางในทุกๆขณะในชีวิตประจำวันนี้ ซึ่งได้แก่นามรูปที่ปรากฏ ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ คือขณะที่ได้เห็นได้ยินได้กลิ่นริมรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด พิจารณาให้เข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าเป็นความว่างเปล่าในแต่ละขณะ เพราะเกิดแล้วดับแล้ว แปรเปลี่ยนไปจากเดิมไม่คงที่อย่างเก่า ทั้งเห็นได้ยินได้กลิ่นริมรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ซึ่งเป็นไปในแต่ละขณะในแต่ละทาง เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ดับไปแล้วก็เป็นเช่นนี้ คือว่างเปล่า ว่างเปล่า และว่างเปล่า เพราะไม่เหลืออยู่ เพราะหมดไปแล้ว เพราะดับไปแล้ว เพราะสิ้นไปแล้ว รู้ว่ารูปก็เป็นเพียงรูป คือส่วนประกอบกันเข้าของรูป รูปเป็นสภาพที่ไม่รู้อะไร คือไม่รู้อารมณ์ ไม่รู้ว่าเป็นรูป หรือไม่รู้ว่าเป็นรูปของใคร เป็นรูปใคร เป็นใคร เป็นตัวตนของใคร ไม่รู้ว่าเป็นรูปของสัตว์ของบุคคล ไม่รู้ว่าตนเป็นมหาภูตรูปสี่ คือรูปที่เป็นใหญ่เป็นประธานสี่ประเภท ไม่รู้ว่าเป็นดิน ไม่รู้ว่าเป็นน้ำ ไม่รู้ว่าเป็นลม ไม่รู้ว่าเป็นไฟ และรูปอื่นๆที่อาศัยมหาภูตรูปสี่ ที่เรียกว่าอุปาทายรูปยี่สิบสี่ก็เช่นเดียวกัน ย่อมไม่รู้ว่าตนเป็นอุปาทายรูป รูปอาศัยรูปใหญ่รูปที่เป็นประธาน คืออาศัยมหาภูตรูปสี่ รูปกายก็คือการรวมกันของรูป เมื่อรวมกันเข้าแล้วก็เป็นเพียงกลุ่มก้อนทำกิจตามหน้าที่ของตนและก็ดับไป เช่นกลุ่มของจักขุประสาทรูป ซึ่งเป็นจักขุวัตถุเป็นที่เกิดของจักขุวิญญาณ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าจักขุทัศกกลาป ได้แก่กลุ่มแห่งรูปสิบรูปอันประกอบไปด้วย ดินน้ำลมไฟสีกลิ่นรสโอชา ชีวิตรูปและจักขุประสาทรูป เพียงเป็นที่เกิดของจักขุวิญญาณเท่านั้น เมื่อทำกิจแล้วก็ดับไป แม้รูปกลุ่มอื่นๆซึ่งเป็นวัตถุที่เกิดแห่งจิตก็มีนัยยะเช่นเดียวกัน ส่วนนามกายคือจิตกับเจตสิกได้แก่การรวมกันเข้าของจิตและเจตสิก จิตก็ไม่ใช่เจตสิก เจตสิกก็ไม่ใช่จิต เมื่อรวมกันเข้าหรือประกอบกันเข้าก็ทำกิจคือรู้อารมณ์ หรือทำกิจที่ปรุงแต่งจิตให้เป็นไปต่างๆ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเช่นเดียวกัน นามกายก็ดี รูปกายก็ดีจึงไม่ใช่สิ่งเดียวกัน เป็นสิ่งที่แยกขาดจากกัน เมื่อรวมกันเข้าเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรเหลืออยู่ เมื่อไม่เหลืออยู่แล้วก็เป็นความว่างเปล่า ว่างเปล่าจากความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ซึ่งก็เป็นไปในทุกๆขณะเดี๋ยวนี้ รวมความว่าในแต่ละขณะที่นามรูปเกิดขึ้นและดับไปนั้น ย่อมไม่มีเราของเราตัวตนของเรา ไม่มีของสัตว์ของบุคคล ไม่ได้เป็นสัตว์เป็นบุคคลใดๆ เป็นสภาวะที่เป็นจริงเช่นนั้นที่เรียกว่าเป็นธรรมะ เมื่อเข้าใจตามความเป็นจริงอย่างนี้ ก็ละความไม่เข้าใจได้ตามลำดับ ความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นนี้ เมื่อเกิดขึ้นสะสมสืบต่อกันไปจนมีกำลัง จนประจักษ์แจ้งนามธรรมและรูปธรรมตามความเป็นจริง ความรู้และความเห็นเกิดขึ้นที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณ มีกำลังแก่กล้าขึ้นตามลำดับ จนจิตอย่างลงสู่วิปัสสนาวิถี ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริง ปัญญาอย่างลงสู่สัจจานุโลมิกญาณ ละนามรูปที่เป็นอารมณ์เสียได้ โดยมีนิพพานเป็นอารมณ์ ปราศจากนามรูปเป็นอารมณ์ เห็นอย่างแจ้งชัดในความว่างเปล่าจากนามรูป ว่างเปล่าจากความเป็นของของเราเป็นเราตัวตนของเรา ว่างเปล่าจากความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ปัญญาก้าวข้ามจากโลกียจิต สู่โลกุตตรจิต คือก้าวข้ามจากความเป็นปุถุชนสู่ความเป็นพระอริยบุคคล หรือจากโลกียภูมิสู่โลกุตตรภูมิ คือโคตรภูญาณเกิดขึ้นโดยมีพระนิพพานเป็นอารมณ์และดับไป โลกุตตรมรรคก็เกิดขึ้นและดับไป โลกุตตรผลก็เกิดขึ้นสืบต่อโดยไม่มีระหว่างคั่น บรรลุโลกุตตรกุศลและโลกุตตรวิบากได้ตามลำดับแห่งมรรคนั้นๆ ซึ่งเป็นโลกุตตรภูมิ ที่สามารถดับกิเลสได้เป็นสมุจเฉท คือสามารถดับกิเลสได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด โดยกิเลสที่ดับได้แล้วนั้นไม่เกิดขึ้นอีกในสังสารวัฏ และสามารถดับการเกิดแก่เจ็บตายได้ ตามลำดับแห่งมรรคที่เกิดขึ้น คือจากโสดาปัตติมรรคสู่สกทาคามิมรรคสู่อนาคามิมรรคและสู่อรหัตตมรรคในที่สุด เมื่ออรหัตตมรรคและอรหัตผลเกิดขึ้นซึ่งเป็นโลกุตตรจิตขั้นสูงสุด ก็สามารถดับอวิชชาและกิเลสทั้งปวงได้อย่างหมดสิ้น ซึ่งเรียกว่าบรรลุพระนิพพาน ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตาย และไม่ต้องลุยเพลิงแห่งทุกข์ในวัฏฏะอีกต่อไป
ข้อความในสัทธัมมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาภูมินานัตตญาณุเทศ ว่าด้วยภูมิญาณัตตญาณ คำว่าในการกำหนดธรรมสี่ ได้แก่ ในการกำหนดธรรมทั้งหลายอย่างละสี่ มีกามาวจรภูมิเป็นต้น ด้วยสามารถแห่งธรรมหมวดสี่สิบสี่หมวด ก็คำว่าภูมิ ย่อมเป็นไปในอรรถว่าพื้นดิน ดุจในคำเป็นต้นว่า เงินทองทั้งที่มีอยู่ในพื้นดิน ทั้งที่มีอยู่ในอากาศ เป็นไปในอรรถว่าวิสัยคือสถานที่ ดุจในคำเป็นต้นว่า ลูกเอ๋ย เจ้าอย่าซ่องเสพภูมิสถานอันไม่สมควร อันเป็นไปในอรรถที่เป็นที่เกิด ดุจในคำเป็นต้นว่า กามาวจรจิต อันเป็นที่เกิดแห่งสุขเวทนา แต่ในที่นี้ ย่อมเป็นไปในโกสาถะ คือส่วน อาจารย์บางพวกกล่าวว่า ย่อมเป็นไปในอรรถว่ากำหนดก็มี อรรถกถาภูมินานัตตญาณุเทศจบ